สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง YouTube อุดมศักดิ์ดั้มซิ่งกรพัฒน์นะครับ วันนี้มาย้าย cat ครับผม มาย้าย cat กลับอู่ครับ วันนี้ ย้าย cat นกพิราบนะครับ 323 GC ครับผมคันนี้ ดูการขึ้นครับ มาแล้วนะครับ cat ขึ้นหัว มาดูเจ้า cat ครับวันนี้ขึ้นหัวลาก อยู่ตรงมุมนี้ครับผม ไปแล้วครับเจ้า cat ครับขึ้นหัวลาก เตรียมตัวครับ cat คันนี้พรุ่งนี้ไปที่จังหวัดนครราชสีมาครับ ไปจอดอู่ไว้ก่อนนะครับผม เลยได้มาเอากลับนะครับวันนี้ มาดูการขึ้นหู สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ